พวงโกเมน พวงโกเมน หรือพวงแสดพวงแสดนะครับ ให้ดูกันแบบบานๆ ปลูกด้วยธรรมชาติ ในยามเย็น เกือบจะมืดแล้ว นะครับ มีเป็นหางกระรอก อ๋อ เป็นไอเรสนะครับไอเรสหางหางกระรอกครับหางกระรอกนะครับ สวยงาม สวยงามมาก ช่อยาว ดูได้ ออกหลายช่อครับ ดูพวงแสดนะครับพวงแสด อยู่บนต้นสน นะครับ สั้นๆงามๆ เมื่อก่อนก็ทำร้านให้อยู่ แนวขึ้นต้นสนนะครับสูงสวยงามอารามตา เพลิดเพลินนะครับเพลิดเพลินเป็นธรรมชาติ ใครก็สร้างได้นะครับ ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ความสวยงามก็อยู่ที่ ตัวเรา อย่าบังคับให้เขาอยู่ตรงไหน จุดไหนมุมไหนนะครับก็ทำได้ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ เป็นมุมแคบๆนะครับเลยเป็นมุมแคบๆให้ดูมุมแคบๆ มืดไปหน่อยตรงนี้มืดหน่อยมืดหน่อยนะครับยังเย็นด้วย นะครับ สวยงาม ก็เป็นความฝันนะครับหามา ปลูก โคนของเขานะครับโคน ใหญ่มาก อายุก็อยู่ประมาณสี่ปี เศษเศษ นู่นนะครับขึ้นยอด